ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการทำทุ่นไฟนะครับ แบบสว่าง มากนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุน เพื่อเพื่อนๆนักตกปลาจะได้ไม่ต้องไปซื้อทุ่นตกปลาที่มีไฟแพงๆนะครับ หลอด แอล อี ดี ครับ หนึ่งหลอดนะฮะ ทุ่น หลอดจากเซเว่นนะครับ แล้วก็ ถ่านครับ ถ่านนี้ผมซื้อหลักร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับ ก็แผงประมาณ ยี่สิบ บาท ก็เทปดำ ไฟแช็กไว้ลนนะครับ แล้วก็กรรไกรไว้ตัด ก่อนอื่นเลยนะครับ เราตัดหลอดก่อนเลยครับ ยาวสักประมาณนิ้วครึ่ง ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็เสียบไปกับ หลอดเลยนะฮะ ประมาณนี้ จะออกมาในลักษณะนี้นะฮะ แล้วเราก็เอาถ่านนะครับ เสียบไฟเลยครับ นี่นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เอา ทุ่นมาครับ เราวาง ถ่านไว้ตรงช่วง กึ่งกลางของทุ่นนะครับ เพื่อที่เราจะพันสกอตเทปดำนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่แกะได้แล้วครับ นี่ครับ เราวางไว้กลางนะครับ ตัวถ่านวางไว้กลางทุ่นนะครับ เพื่อที่เราจะ ไม่ให้ขั้วไฟมันหักนะครับ เพราะโดยมากแล้ว ถ้าเราพันไว้ตรงปลาย มันจะชอบ หักครับ ขาไฟ เราก็พันไปเลยครับ แล้วเราก็พันทับไปเลยนะครับ แล้วก็ตัดเลยครับ ปุ๊บ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ ลนตรงปลายส่วนนี้นะครับ ให้เป็นปิด นี่ครับ เราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือลักษณะของทุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะครับว่า มันมีความสว่างแค่ไหน นี่ครับ นี่คือความสว่างนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆไปลองทำกันใช้กันดูนะครับ เพราะว่าผมว่าดีกับการที่เราไป เสียบไว้เฉยๆ โดยที่เราแค่พัน แล้วการพันที่ผมพันแบบนี้ มีประโยชน์คือขั้วหลอดที่ปกติถ้าเราพันปกตินะครับ พันไว้ตรงปลายๆช่วงเนี้ย ขาไฟจะชอบขาดครับ แล้วทำให้เราเสียหลอดง่าย แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บ มันจะทำให้ขาไฟโดนล็อกโดยผ้าสกอตเทปดำนะครับ มันก็จะทำให้หลอดไม่ขาดนะครับ ผมขอเปิดไฟนะครับ อ่ะครับ ถ้าเกิดเราไม่พันปุ๊บ ไม่พะเอาตัวฐานเนี่ย ขึ้นเอาไว้สูงเกินไป เวลาเราตีสายจะพันตรงหัวนี้นะครับ แล้วบางทีก็จะทำให้ขั้วหลอดขาด แต่ถ้าเกิดนานาท่านไหนหาหลอดที่มัน ฟิตกับตัวหลอดได้ไอฟิตกับตัวหลอดไฟได้นะครับ มันก็จะทำให้ หลอดหลุดยากกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าหลอดหลุดก็ไม่ยากครับ ก็แค่ถอดมาเสียบหลอดใหม่แค่นั้นเองครับ ครับยังไงก็ขอจบการ สอนวิธีการทำทุ่นไฟแบบ สว่างมากขึ้น ให้เพื่อนๆ นักตกปลาได้ไปใช้กันนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพจ unsmooth ด้วยนะครับ หัวเชื้อฝืด และกดติดตามช่อง หัวเชื้อฝืด unsmooth ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ